ผมก็เหมือนกับเป็นนักรบซึ่งมีแผลจากสงครามมาแล้วแต่เป็นแผลที่ผมภูมิใจเป็นแผลที่ผมบอกว่าผมแสดงให้เห็นแล้วว่าคุณจะเอาปืนรถถังเอาหมายศาลมาขู่ผมผมไม่กลัว ทางทางรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายอะไรหรอกเขาแค่ต้องการจะยึดอำนาจเพื่อประโยชน์ของพวกเขาแต่เขาไม่ได้ถึงกับโหดร้ายว่าจะมาข่มขู่ผมถามนะวันนี้เกิดคุณพิธาเกิดคุณพิธาเปลี่ยนจุดยืนบอกว่า ผมมีความจำเป็นครับที่จะต้องขอร่วมกับพรรค คุณลุงสองพรรคเพื่อให้ประเทศเดินต่อผมเชื่อเลยว่าพรรคก้าวไกลต้องโหวตเอาคุณพิธาออกเพราะเขารู้ว่าพรรคจะไปต่อไม่ได้ ที่ถามว่าในช่วงหายไปไหนมาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผม มองว่าผมไม่ได้หายไปเพราะว่าตลอดเวลาที่ผมอยู่ต่างประเทศมาเก้าปีสิบปีเนี่ยผมให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศบ่อยนะครับผมออกโทรทัศน์ใน บี บี ซี World ฉายทั่วโลกเวลามีเหตุการณ์สำคัญประเทศไทยเช่นการสวรรคตของรัชกาลที่เก้าผมเป็นคนไทยคนแรกเลยละมั้งที่ให้สัมภาษณ์สดเลยนะเขาบอกเลยบัดนี้มีข่าวมาจากโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะครับก็ได้ยินเสียงร้องไห้จากศิริราชของประชาชนเข้ามาที่หูผมในสตูดิโอที่ลอนดอนเลยผมเกือบจะร้องไห้นะเพราะเสียงมันทำให้เราเห็นเลยว่ามันเป็นภาวะที่กระทบความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศหรือเหตุการณ์ใหญ่ๆเช่นการเลือกตั้งการเอาทำตัดสินคดีใหญ่ๆจำนำข้าวคุณยิ่งลักษณ์หรือเรื่องของระเบิดที่ราชประสงค์ซึ่งวันนี้ก็หายเข้ากลีบเมฆไปไม่รู้เกิดอะไรขึ้นระเบิดใหญ่กลางเมืองเพราะฉะนั้นผมก็เลยเป็นเน้น ให้ข้อมูลต่อสื่อต่างชาติแต่ถามว่าทำไมถึงไปที่ต่างประเทศล่ะง่ายนิดเดียวครับมันคือเรื่องของหลักการ ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยเพราะตอนนั้นเวลานั้นมีการรัฐประหารยึดอำนาจผมถูกเชิญไปบรรยายวิชาการที่ต่างประเทศเขาต้องการให้ผมกลับมารายงานตัวต่อผู้ที่ยึดอำนาจด้วยปืนด้วยรถถัง คำตอบผมง่ายมากผมไม่มีทางไปร่วมพูดคุยนั่งอะไรคุยกับเขานะครับเพราะมันผิดหลักการแต่เผอิญพอมีการเรียกแล้วเขาไม่มาแล้วผมไม่ยอมมาเนี่ยเขาบอกอ่ะถ้าคุณไม่มาออกหมายจับนะ ผมบอกออกก็ออกไปเพราะผมรู้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับแล้วผมก็สามารถมีชีวิตที่ค่อนข้างมีคุณภาพชีวิตที่ดีอากาศบริสุทธิ์ได้ดูฟุตบอลดูเทนนิสทำงานสอนหนังสือที่ผมชอบ ก็อาจจะบอกว่ามันเป็นโชคดีของชีวิตแต่วันนี้บ้านเมืองมันเริ่มกลับมาสู่จังหวะที่ต้องช่วยกันสู้ต่อนะครับเพราะว่าเก้าปีที่ผ่านมาในสมัยรัฐบาลที่สืบทอดมาจากการรัฐประหารเนี่ยการต่อสู้เชิงความคิดมันเกิดขึ้นน้อยแต่ตอนนี้ประชาชนตื่นตัวมากโดยเฉพาะหลังการเลือกตั้งผมคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่นักวิชาการนักกฎหมายทุกคนต้องออกมารวมพลังกันแน่นๆคือฝ่ายการเมืองเขาจะเจรจาทางการเมืองเข้าไปแต่พวกเราเราไม่ได้เป็นนักการเมืองเราไม่ได้ไปมีรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งอะไรเราก็ต้องช่วยกันส่องแสงสว่างทางปัญญายึดหลักการยึดข้อกฎหมายพยายามให้การเมืองที่มันกลืนกฎหมายเนี่ยคายคืนระบบกฎหมายออกมาให้มันมีที่ยืน เพราะฉะนั้นที่ผมไปสัมผัสมาตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ประเทศอังกฤษเห็นนายกเปลี่ยนไปห้าคนแต่เราไม่เคยเห็นศาลรัฐธรรมนูญหรือกกตอะไรของเขาเนี่ยมายุ่งย่ามอะไรเลยเป็นเรื่องของประชาชนที่ไปลงคะแนนให้ให้พรรคนั้นถ้าพรรคเขารู้ว่านักการเมืองคนนี้ผู้หัวหน้าพรรคคนนี้ใช้ไม่ได้แล้วเริ่มคะแนนเสียงตกแล้ว วันยกตัวอย่างในคุณบอริสจอห์นสันเนี่ย ก่อนเป็นนายกเนี่ย คะแนนดีมาก ไปที่ไหนคนก็ตบมือโห่ร้อง พอเป็นนายกปุ๊บเจรจา Brexit ให้อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปสำเร็จ โอ้โห คนยิ่งตบมือแซ่ซ้อง แต่อยู่ไปอยู่มามีเรื่องอื้อฉาว ไปแอบจัดปาร์ตี้นะครับในทำเนียบตอนที่ประชาชนเขาต้องล็อกดาวน์โควิดกัน เขาบอกเออทำไมฉันจัดปาร์ตี้บ้านฉันไม่ได้ แต่ทำไมนายกไปดื่มเหล้าดื่มไวน์กันได้ล่ะใช่ไหมคะแนนเขาตกฮวบพรรคก็เลยบอกว่าอย่างนี้ไปไม่ได้ละเขาก็ต้องถูกพรรคบีบให้ออก เห็นไหมครับว่าระบบการเมืองของต่างประเทศเนี่ยมันเป็นระบบที่ใช้พรรคการเมืองเป็นตัวเชื่อม แล้วถ้าเกิดพรรคการเมืองมันทำหน้าที่ของเขาเนี่ยเราไม่ต้องมีศาลรัฐธรรมนูญ เราไม่ต้องมีกกตเราสามารถให้ประชาชนเขาเลือกได้ ผมถามนะวันนี้เกิดคุณพิธาเกิดคุณพิธาเปลี่ยนจุดยืน บอกว่าผมมีความจำเป็นครับที่จะต้องขอร่วมกับพรรค คุณลุงสองพรรคเพื่อให้ประเทศเดินต่อ ผมเชื่อเลยว่าพรรคก้าวไกลต้องโหวตเอาคุณพิธาออก เพราะเขารู้ว่าพรรคจะไปต่อไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราไม่ใช้วิธีให้ประชาชนได้ตัดสินใจและเลือกพรรคของเขา เราใช้วิธีตัดสิทธิ์ยุบพรรคเขาก็จะไปตั้งพรรคใหม่แล้วก็เลือกกันใหม่แล้วก็จะทะเลาะกันไม่จบสักที ผมจึงคิดว่าการที่ผมได้ไปสัมผัสเรียนรู้และสอนกฎหมายอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ได้เห็นระบบกฎหมายอังกฤษ แม้เราจะสอนกฎหมายการเมืองไทย เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่ผมจะนำเอาความคิดความรู้เนี่ยกลับมาใช้ประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์การเมืองไทยที่จะเดินไปต่อ จากจุดนี้ซึ่งน่าจะเป็นจุดหักเหสำคัญสำหรับการเมืองร่วมสมัยครับ ไม่มีฮะ ทางทางรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายอะไรหรอกเขาแค่ต้องการจะยึดอำนาจเพื่อประโยชน์ของพวกเขาแต่เขาไม่ได้ถึงกับโหดร้ายว่าจะมาข่มขู่เขาส่งผู้ช่วยทูตทหารบกที่ลอนดอนที่สถานทูตลอนดอนเนี่ยมาเชิญผมดื่มกาแฟผมก็ไปดื่มกาแฟท่านก็เลี้ยงกาแฟผมด้วยนะวันไหนถ้ามีโอกาสจะไปสวัสดีเลี้ยงกาแฟท่านคืนไม่รู้ตอนนี้เกษียณไปหรือยัง ก็พูดกันดีๆแต่ผมก็พูดกับท่านดีๆว่ามันเป็นเรื่องของหลักการผมไม่สามารถจะกลับไปได้นะครับถึงแม้กลับไปแล้วจะปลอดภัยแค่ไหนมันไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวมันคือเรื่องของหลักการและจุดยืน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เหมือนกับเป็นนักรบซึ่งมีแผลจากสงครามมาแล้วแต่เป็นแผลที่ผมภูมิใจเป็นแผลที่ผมบอกว่าผมแสดงให้เห็นแล้วว่าคุณจะเอาปืนรถถังเอาหมายศาลมาขู่ผมผมไม่กลัวนะครับแล้วผมก็ มีโอกาสไปใช้ชีวิตที่ในประเทศที่เขามีความเจริญรุ่งเรืองในเชิงความคิดสติปัญญาและประชาธิปไตยแม้ประเทศอังกฤษจะมีจุดด้อยอยู่เยอะแต่เขาพร้อมที่จะยอมรับและน่าสนใจครับประเทศอังกฤษเนี่ย มีสภามีสองสภามีสภาขุนนางที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งด้วยนะ แถมยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมีบทบาทสำคัญในทางการเมืองเขามากผมว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถเรียนรู้อะไรได้เยอะมากครับจากสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ